บ้านสวน ติ๋วศันสนีย์ อดีตผู้ประกาศข่าวบั้นปลายใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ เรียกได้ว่าเป็นผู้หญิงที่มีความสามารถมากๆเลยสำหรับคุณติ๋วศันสนีย์ นาคพงศ์อดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง อดีตรัฐมนตรีประจำสำนักงานนายกรัฐมนตรี และโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ในรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตร รวมไปถึงอดีตรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในรัฐบาลพันตำรวจโททักษิณชินวัตร และอดีตสมาชิกผู้แทนราษฎร พรรคพลังธรรม อดีตกรรมการบริหารพรรคไทยรักไทย อดีตนักร้อง อดีตพิธีกร อดีตผู้ประกาศข่าวช่องเจ็ด ซึ่งมีชื่อเสียงคู่กับคุณจักรพันธ์ยมจินดา และคุณเอกชัยนพจินดา ซึ่งคุณติ๋วศันสนีย์เกิดเมื่อวันที่ สี่ มีนาคม พศสองพันห้าร้อยสอง ที่ตำบลคุ้งสำเภา อำเภอมโนรม จังหวัดชัยนาท สำเร็จการศึกษาระดับอนุปริญญานิติศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และนอกจากนี้ยังจบปริญญาตรี สาขารัฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ซึ่งมีชื่อเสียงจากการแสดงภาพยนตร์ และยังคงเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงในเพลง อดีตรักดอกทองกวาว ที่แต่งโดยววัชยา แล้วก็เพลงคนเก่งคนดี เพลงประกอบละครเรื่องทางช้างเผือก จนกระทั่งต่อมาคุณติ๋วได้เข้าสู่วงการจากการเป็นผู้ประกาศข่าวเด็ดเจ็ดสีภาคค่ำ พิธีกรรายการเกมโชว์นาทีทอง คู่กับคุณธรรมรัตน์นาคสุริยะ และคุณพลากรสมสุวรรณ โดยเธอนั้นก็ได้ทำงานอยู่ในวงการนี้เป็นระยะเวลากว่า ยี่สิบ ปีเลยทีเดียว แต่ว่าหลังจากที่โด่งดังแล้วก็มีชื่อเสียงในวงการ คุณติ๋วศันสนีย์ก็ได้หายหน้าหายตาออกจากวงการไป แล้วก็ยังร่วมดูร่วมลุ้นหวนรำลึกวันเก่าๆในละคร วุ่นรักนักข่าว โดยเจ้าตัวยังได้เผยด้วยว่า ปกติเนี่ยเป็นคนที่ไม่ดูละคร แต่สำหรับเรื่องนี้อยากกลับมาดู เพราะเหมือนได้ย้อนกลับไปภาพสะท้อนสิ่งที่เคยได้ทำ แต่ที่แตกต่างเนี่ยคือเมื่อก่อนจะไม่มีเหตุการณ์กุ๊กกิ๊กเหมือนพระเอกนางเอกแบบนี้เท่านั้นเอง เพราะว่าผู้ประกาศสมัยก่อนส่วนใหญ่ก็จะมีแฟนกันอยู่แล้ว